สบายดี ปัดปัดปัดพี่น้องสบายดีวันฝนตกพี่น้อง อาทิตย์นี้ฝนตกเบิดอาทิตย์พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ไอดาอยู่อันน่ะอ่าอ่าถนนอัน เอ่อชองเซลิเซ่เนาะจ้ะเพราะว่าอันน่ะออกมาแล้วไปติดค้างอยู่ในอันน่ะคูเมโทรเพราะว่าอั่น ฝนตกแรงตอนนี้เริ่มเริ่มอ่าเริ่มอ่า อ่าลดลงนิดนึงแล้ว ขนาดว่าลดลงแล้วนี่นะ เดี๋ยวดาจะพาเดินไปร้าน Louis Vuitton มาอีกแล้วนะคะ มีออเดอร์มา โอ้ยดานี่มาหลุยทุกเดือนเลยว่าจังซั่นล่ะพี่น้อง ทีนี้ก่อนเฮาสิเดินฮอดอ่าหลุยเดี๋ยวดาพาเดินรอบอ่าประตูชัยเอ่อ Arc de Triomphe อันเบิ่งว่าอันน่ะพี่น้องท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นเนาะแบบว่ารอบๆเบิ่งเนาะนี่อันนี้ด้านข้างเด้อพี่น้อง ข้างบนก็จะมีคนแต่ว่าตอนนี้ก็ติดฝนก็จะพากันลงมาแล้วล่ะนี่นะ ข้างล่างก็มีคนต่อคิวขึ้นไป ขึ้นไปเบิ่งชมวิวข้างบนเนาะอ่าเราสามารถขึ้นไปได้นะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะจ้ะ ตอนนี้รถถนนหนทางนี่โล่งมากๆพี่น้องโล่งเลยนะ เพราะว่าอันน่ะเป็นอ่าช่วงอ่าซัมเมอร์พักร้อนเนาะจ้ะต่างอ่าคนก็ออกกันต่างจังหวัดหลาย ถ้าว่าบ่แม่นพักร้อนนี่เด้อพี่น้องแถวนี้ โอ้ยคันหลงเข้ามา พี่น้องเห็นบ่นี่ตุกๆสีเหลือง ไม่มีคน เพราะว่ามันคือว่านั่นล่ะฝนตกเนาะล่ะ นั่นล่ะจ้ะตุกๆนี่เพิ่นสิมีอ่าอยู่แถวอั่นที่มีนักท่องเที่ยวแบบแถวอั่นหอไอเฟลแหน่แถวนี้แหน่ก็บ่มีหลายคันดอกพี่น้อง เป็นอ่า อ่าเขาเอิ้นหยังเป็นอ่าอ่าเฮ็ดให้มันอ่าเป็นคืออ่าน่ารักๆเป็นคอนเทนต์น้อยๆเสร็จแล้วเราก็เดินมาฮอดอ่า Louis Vuitton ล่ะพี่น้อง นี่แล้วตามเคยพี่น้อง ต่อคิวจ้า ต่อคิวนะคะ ฝนตกต่อคิว เสียเงินเสียตังค์แล้วก็ยังเสียเวลาต่อคิวอีกได้พี่น้องเอ๋ย นี่แหละจ้ะหลุยเนาะน่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ขายดี ดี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 เด้พี่น้อง เพราะว่าคนก็เบิ่งแหมอ่าบ่ว่าเนี่ยดามายามใดก็แน่นตลอดว่าจั่งซั้นล่ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ อ่าทีนี้ก็อ่าจะมีรถแบบจั่งซี้ล่ะเพิ่นก็มาส่งอ่า แขก วี ไอ พี อ่าเพิ่นก็จะมีอ่าหลายอ่าหลายระบบเนาะการต้อนรับมันแถวนี้มันจะมีกันหลายร้านพี่น้องแต่ว่าร้านนี้เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดและมันก็มีครบทุกอย่างนะจ๊ะ นั่นแหละจ้ะ เสื้อกันฝนกับร่มอะขายดีขนาดมื้อนี้พี่น้องเพราะว่าดาสังเกตว่าร้านอันนี้ร้าน gift shop ตัวนี้นะคนเข้าคนออกก็ซื้อเสื้อกันฝนซื้อร่ม อ่าแล้วก็ได้ขายดีเด้อหั้นดาว่านี่แล้วก็อู้ยขณะที่ดายืนรอนี่ก็ถึงคิวดาเข้าไปข้างในแล้วจ้ะ วันนี้ดามีออเดอร์อ่า อ่ากระเป๋าหลายหน่วยเด้อพี่น้องนะคะ แต่ว่า ดาไม่สามารถจะถ่ายให้ได้ว่าอั่นดาซื้อหยังแหน่เนาะ อันนี้เป็นการเราถ่ายไปอ่าทั่วๆไปว่าในร้านน่ะเราเข้าไปแล้วมันกิเลสมันมาโลดดอกพี่น้อง มันมีความอยาก <laughs> นะคะ อันนี้เป็นรุ่นจิ๋วพี่น้อง อันนี้เป็นรุ่นถูกสุดแล้วรุ่นนี้รุ่นจิ๋วแบบนี้เนาะจ้ะ อันนี้คือแบบเอ่ออ่า ก็จะมีแว่นกันแดด แล้วก็อันนี้พี่น้อง อุ๊ย ชอบมาก น่ารักเหลือเกิน แต่ว่าบ่แม่นสำหรับดาดอกจ้ะ ดามันกลายวัยนี้มาแล้วเนาะ วัยรุ่นเนาะ สาวๆใส่ อู้ น่ารัก อันนี้นี่ดาใส่ได้ <laughs> นั่นแหละจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็นั่นแหละ มาแวะหลุยส์ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำเท่านั้นแหละพี่น้องพบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า